ยำขนมจีนปลาทูหน้าตาสวยงามอลังการมากนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการครัวอยู่ดีกินหวานครับปะกับปีนันเกินมาแล้วครับของกินล้ำอยู่ที่คนมักนะครับสีกระดังกระดังไว้นะตะเกียนคั่วพริกนะครับอืมสีแกนๆมาเนอะเอาละครับวันนี้เฮามาควายควายควายนะครับเอาละครับก็วันนี้ปีนันเกิมจะมาจัดเมนูแบบกินตอนเที่ยงเที่ยงบ่ายบ่ายอร่อยอร่อยครับเป็นเมนูที่ น่าสนใจมากๆแล้วก็เป็นเมนูที่แบบกินแล้วอิ่มไปเลยนะแทนมื้ออาหารได้เลยนะครับวันนี้เราจะจัดเมนูนี่เลยครับเพื่อนๆจะเห็นนี่เลยนี่ครับ เมนูขนมจีนครับขนมจีนเราจะมาทำอะไรดีครับ เราจะมาทำเมนูยำขนมจีนปลาทู นะครับปลาทูนะก็เดี๋ยวเราจะเริ่มลงมือกันเลยครับเพื่อให้เกิดความรวดเร็วแล้วก็หิวหิวอันนี้แบบจริงจังมากเลยนะนะครับคือทำเสร็จแล้วก็จะกินเลยนะครับกินแบบเป็นมื้อเที่ยงมื้อบ่ายของเราไปเลยนะครับเอาละครับเรามาเริ่มต้นกันเลยกับการทำยำขนมจีนปลาทูนะหรือยำขนมเส้นบ้านเฮานะครับวันนี้เรายำแบบปลาร้าปลาร้านะครับมาเริ่มต้นกันเลยครับนี่ปลาร้าเริ่มต้นก็ปลาร้ากันเลยครับเพื่อนๆ เราจะใส่ปลาร้ากันก่อนเลยครับนี่ หนึ่งทัพพี สองทัพพีโอ้โห แบบนัวๆเลยนะเพื่อนๆนัวๆเลยเน้นน้ำปลาร้าครับตามด้วยน้ำปลาครับประมาณครึ่งทัพพีพอนะครับเดี๋ยวมันจะเค็มเกินไปครับแล้วก็มีผงชูรสนะครับประมาณ นิดๆหน่อยๆครับบอกเพื่อนๆไม่ได้ครับอยู่ที่ความชอบครับแต่ก็ใส่ตอนเรื่องยำๆเนี่ยมันจะอร่อยมากนะ แล้วก็ น้ำตาลครับใส่ไปเลยครับหนึ่งช้อนนะ แล้วมีน้ำตาลอีกอย่างหนึ่งด้วยนะเพื่อนๆใส่น้ำตาลปี๊บนะครับหรือน้ำตาลโตนดก็ได้นะครับเพื่อนๆถ้ามีนะครับแต่น้ำตาลโตนดอาจจะต้องได้ตำหน่อยใส่น้ำตาลลงไปอีกหนึ่งช้อน โอ้โห มันจะน้ำตาลอะไรเยอะแยะขนาดนี้ แต่น้ำตาลปี๊บเนี่ยเขาจะหวานแล้วก็ออกเปรี้ยวๆหน่อยๆนะ แล้วก็ใส่พริกนะครับวันนี้เราจะเน้นความเผ็ดที่พริกแห้งนะครับใส่ลงไป ประมาณนู่นนะครับสองช้อนโต๊ะนะ แล้วก็หลังจากนี้ก็ ทำการคลุกเคล้าเขานะครับ ยำนะครับเราไม่ได้มาตำเนาะนี่มันเป็นยำนะครับ ดูครับน้ำตาลปี๊บเพื่อนๆหนืดมากเนี่ยน้ำมันจะข้นทันทีเลยนะครับ น้ำยำของเราก็จะครุ่นอุดลูดเลยครับครุ่นอุดลูดนะครับภาษากำเมืองคุ้นอุดลูดนะครับแปลว่านัวครับหรือว่ามนโคกโลกนะครับ นะเรียบร้อยครับ เรามาใส่น้ำมะนาวนะครับเพื่อน วันนี้มะนาวแก่แล้วครับ มะนาวของเราแก่แล้ว ใส่ไปนะครับสองลูกใหญ่ๆครับมะนาวแป้นนะครับหอมมากตอนนี้ น้ำมะนาวโคตรหอมใส่ลงไปอีกครับ อ่าเรียบร้อยครับน้ำมะนาวสองลูกนะครับแล้วก็ คนกันหน่อยนะครับคนอีกหน่อยนึงโอ้โหน้ำ นี่ครับ สังเกตฟังเสียงนะครับเพื่อนๆเราต้องพยายามให้เสียงให้น้ำตาลทรายมันหายไปนะครับเพราะว่าความหวานของน้ำตาลทรายถ้ามันออกมาทีหลังเนี่ยมันจะทำให้เสียรสชาติครับชิมหน่อยชิมหน่อยน้ำยำ อีขนลุก หืม เด็ดสุดๆเพื่อนๆ อ่าเอาละครับเรามาใส่วัตถุดิบสำคัญของเรานี่เลยครับพระเอกของเราครับ นั่นก็คือขนมจีนนะครับอันนี้เป็นขนมจีนเส้นสดนะอันนี้เป็นขนมจีนเส้นสดนะครับเพื่อนๆเพราะว่าแม่ค้าเขาบอกนะครับนี่ เทคนิคทำให้ขนมจีนไม่เกาะตัวกันนะครับนี่ครับเทคนิคเลยบอกกันแบบนี้นะครับคือเอาไปแช่ตู้เย็นเพื่อนๆเนี่ยความบังเอิญจริงๆนะครับเอาไปแช่ตู้เย็นครับเส้นเขาจะไม่เกาะกันทันทีประมาณหนึ่งชั่วโมงรับรองแน่ๆว่าเวลาเอามายำแบบนี้อร่อยแน่นอนแต่ถ้าเพื่อนๆเอามาทำขนมจีนน้ำเงี้ยวทำน้ำยานี่ไม่แนะนำนะเส้นมันจะแตกอย่างเงี้ยมันไม่สวยนะครับแต่ถ้าเอามายำเนี่ยเอาไปแช่ตู้เย็นสูตรสูตรสูตร ใส่ลงไปครับ ครึ่งกิโลนะครับขนมจีนของเราครึ่งกิโลนะ อ่าเรียบร้อยแล้วนะครับวัตถุดิบสำคัญของเราอีกอย่างนึงนั่นคือหอมแดงซอยนะครับแต่แม่บ้านบอกว่าหอมแขกดีกว่าหวานกว่านะครับหอมแดงอ่ะหอมแขกนะครับพริกโดดนะครับเป็นพริกชี้ฟ้าแดงนะครับพริกโดดทำให้สีสันสวยงามผักชีฝรั่งนะครับผักชีฝรั่งผักชีไปเรื่อยนะครับแล้วก็ต้นหอมผักชีไทยนะครับเอ้าใส่ด้วยเลยยำอ้าวยำแบบนี้ใส่ลงไปครับหอมอร่อยแน่นอนและนางเอกของเราในวันนี้นั่นก็คือปลาทูทอดนะครับเพื่อนๆต้องไปทอดก่อนนะครับไม่แนะนำปิ้งนะไม่แนะนำเป็นปลาทูต้มนะครับต้องทอดก่อนนะครับมันจะแข็งกระดอนกระแดนดีนะครับ เรียบร้อยแล้วเพื่อให้เกิดความสะใจครับในการคลุกยำให้มันได้อรรถรสต้องใช้มือคลุกแต่อย่าใช้มือเปล่าๆนะครับรับรอง นอนไม่หลับแน่มันฮ้อนมือกะแต่ถุงมือของแม่บ้านแบบนี้นี่เดี๋ยวพี่หนันก็ว่าน้ำยำเข้าไปในนี้แน่ๆนะครับน้ำยำต้องเข้าไปในถุงมือนี้แน่ๆเลยนะ อ่าโอเคครับ เราก็จะใช้มือนี่แหละนะเป็นถุงมือทำอาหารในการคลุกยำนะครับ โอ้ยเพื่อนๆดูครับหน้าตา ยำขนมจีนปลาทู โอ้ย แต่วันนี้พี่หนันเกิ้มไม่ทำตามสูตรของคนอื่นนะครับ สูตรของคนอื่นเขาใส่อะไรนะ ที่แม่บ้านไปซื้อแล้วมันแพงอ่ะ
ถั่วฝักยาว
<laughs> ถั่วฝักยาวนะครับ วิล่าเอาถั่วฝักยาวไปขายตลาดห้าบาทเฮ้ยนะครับ เมื่อกี้ไปถามซื้อในตลาดสิบบาทนะครับ ได้ครึ่งหนึ่งของห้าบาทของวิล่านะครับ ก็เลยไม่ซื้อมาแต่ เรามีวัตถุดิบที่เด็ดไปกว่านั้นนั่นก็คือนี่เลยครับ ต้นอ่อนทานตะวันครับเพื่อนๆเราจะมาใช้แทนถั่วฝักยาวนะใส่ลงไปครึ่งหนึ่งนะครับ เอาแล้วก็เอาไว้กินกับครึ่งหนึ่งนะ ใส่ลงไปเลยครับเพื่อนๆนี่ ต้นอ่อนทานตะวัน แล้วก็คลุกอีกนิดนึงนะครับ เพื่อให้ต้นอ่อนเขาเข้าไปอยู่ในยำของเราด้วยนะครับ มันก็จะฟูๆนะ นี่เพื่อนๆ เป็นไงหน้าตา ว้าวเรียบร้อยครับ นี่แหละยำ ขนมจีนปลาทูโอ้ยปลาทูเหลือน้อยเดี๋ยวเพื่อนๆเลยนี่อ่าโอเคครับขนมจีนปลาทูครับอ่ะเดี๋ยวพี่หนันเกิ้มไปจัดจานก่อนนะครับเดี๋ยวมากินข้าวด้วยกันนะครับเอาละครับเพื่อนๆครับถึงเวลาที่เราจะมาทานยำขนมจีนปลาทูนะครับนี่ครับก่อนจะกินให้เพื่อนๆดูก่อนครับ
ปลาทูไหม
เป็นไงบ้างครับยำขนมจีนปลาทูหน้าตาสวยงามอลังการมากนะครับวันนี้เราไม่ใส่ถั่วฝักยาวนะครับเราใส่ต้นอ่อนทานตะวันนะครับมันสุดยอดมากมันจะมีความหวานมากยิ่งขึ้นด้วยนะครับแล้วก็รสชาติของต้นอ่อนมันดีมากมันมากนะครับเสียงจะติดๆขัดๆหน่อยนะครับไม่รู้ว่าเป็นอะไรนะสงสัยจะอร่อยเกินไปมาทานกันเลยครับ นี่ครับคำแรกมันต้อง นี่ครับเพื่อนๆครับ ยำขนมจีนปลาทู เผ็ดเปรี้ยวเค็มหวานแล้วก็มัน อืมมันปลาทูสุดยอด อืม รสชาติดีมากเสียดายวันนี้เพื่อนๆไม่ได้เห็นแม่บ้านแน่ๆนะครับเพราะว่าแม่บ้านเป็นร้อนในนะครับเป็นมาสามวันแล้วครับโอ้โหพี่หนันเกิ้มเหมาเองเลยครับตอนนี้ช่วงนี้เป็นช่วงโปรโมชั่นของพี่หนันเกิ้มนะต้องรีบๆเลยนะครับจัดเมนูอร่อยๆไว้นะครับเพราะแม่บ้านกินอะไรไม่ได้เลยนอกจากโจ๊กกับข้าวต้มนะครับ อืม อืม รสชาติของยำเนี่ยนะครับ มันเหมือนเรากินยำวุ้นเส้นนะครับแล้วก็เส้นมันไม่เหนียวเลยนะครับเพื่อนๆเส้นมันไม่เหนียวเส้นมันไม่แบบอ่าอืดเนาะคือเส้นมันเหมือนกับเส้นก๋วยเตี๋ยวเส้นเล็กเนี่ยนี่ครับแล้วก็ต้นอ่อนมันมันมันหวานหวานกรอบกรอบ อืม อื้อหือ อร่อยมาก ทำขายได้ทำขายได้เมนูนี้ ดูครับดูครับปลาทูครับ อ๋อสุดยอด ไป อืม อืม เทคนิคของการทำยำเนี่ยต้องทำน้ำยำเยอะๆเพราะเวลาขนมจีนมันดูดน้ำยำไปแล้วเนี่ย มันจะทำให้พอดีลงตัวครับแล้วก็ ขนมจีนมันจะไม่เกาะกันนะพี่หนันเกื้มบอกเทคนิคไปแล้วนะว่าทำยังไงให้ขนมจีนไม่เกาะกันนะครับ อืม อืม จานใหญ่ๆครับแป๊บเดียวจะหมดแล้ว อืม ต้นอ่อนทานตะวัน อืม อืมอร่อยอ่ะเสียดายวันนี้แม่บ้านบอกว่าเอาขนมเส้นเกิงโลอะกะปลาทูสองตัวอะกะเราก็กลัวว่ายำออกมาแล้วมันจะเยอะที่ไหนได้ อร่อย สงสัยจะไม่อิ่มอีกแล้วครับเพื่อนๆครับ อืม อืม ดูสิครับเพื่อนๆคุณภาพคุณภาพ แล้วความมันของปลาทูเนี่ยมันเสริมกันนะเพื่อนๆนะอืมอืม ต้นอ่อนต้นอ่อนถุงตั้งสามสิบบาทนะเพื่อนๆนะแพงมากนะน่าจะขีดหนึ่งเนาะขีดละสามสิบ ผักชีหน่อย พริกหน่อย อืมกำไงกำหลวงครับเพื่อนๆกำไงกำหลวง คำนี้บอกได้เลยพริกล้วนๆ มันจะว่าเผ็ดนะเผ็ดเหมาะอยู่นะเพื่อนๆนะ ถ้าได้สตอหรือว่าได้เม็ดกระถินมาน่าจะดีครับแต่ไปดูแล้วตลาดไม่มีวันนี้ คำสุดท้าย สุดยอดเอาละครับขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับเพื่อนๆถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมให้กำลังใจกันนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับรวมถึงกดกระดิ่งให้ช่องครัวอยู่ดีกินหวานของเราด้วยนะครับกับเมนูนี้เลยครับยำขนมจีนอ่าหมดไปแล้วหมดไปแล้วนะครับยำขนมจีนปลาทูนะครับพี่นันเกิมขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับเพื่อนๆเนอร์ถูกใจก็ไม่ลืมกันนะครับสุดท้ายนี่พี่นันเกิมขอเพื่อนทุกคนมีความสุขนักๆครับอยู่ดีกินหวานกันกูคู่กูคนนะครับเนอร์ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ